ห้ามตายใน map ที่ไม่เคยเล่น และตอนนี้ผมอยู่ในโลกของดาวอังคาร ซึ่งผมกับเพื่อนๆจะต้องทำ challenge ห้ามตายใน map นี้ ถ้าใครตายก่อนก็ถือว่าแพ้ มาเริ่มกันที่วันแรก ไป ห้ามตาย ตัดไม้ก่อนเลย
ดาวอังคารมีต้นไม้เหรอวะ
ปลูกเองไอ้เนี้ยปลูกเอง
โอ้เกมยากกว่า ninety-nine Nights อีก
ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดาวอังคารมีปูเหรอ
ปูเลี้ยงเองไอ้เนี่ย เฮ้ยเรามีถังออกซิเจนอยู่ข้างหลังด้วย สังเกต
เพิ่งรู้เหรอ
เดี๋ยวเอาไปสำรวจแบบห้ามตาย เอ๊ะคิมไม่กลัวด้วย
คืนมาแล้วจ้า
กลางคืนกำลังจะมา ผมจะบอกว่าทุกคนไม่มีประวัติการเล่นแบบนี้มาเลยแม้แต่ครั้งเดียวทำให้เพื่อนๆในทีมต้องมาลุ้นกันเองแล้วว่าจะเจอกับอะไร เพราะฉะนั้นมาดูไปพร้อมๆกันนะ
เฮ้ยนั่นไงเอเลี่ยน
เกมเอเลี่ยนมาแล้วมาดูเห็นเอเลี่ยนยังเนี่ย
ไหนวะ
เอเลี่ยน
เห็นแล้วหวายดิตัดไม่ตัดไม่ตัดไม่
เกมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้ามตายห้ามตายเฮ้ยหิวลืมไปเลยว่าหิวด้วย ไหนมาดูโต๊ะคราฟมันก่อน ทำอาหารไหมมันต้องอันไหนทำอาหารนะนี่ไงนี่ไง เจอละตัดไม้มาก่อนตอนนี้ วันที่สองนักเดินทางก็มา นักเดินทางมาแล้ว ใช้ได้เลยเหรอเปลือกกุ้ง
ต้องไปฆ่าปูแล้วมันดอมอะ
และอย่าลืมนะครับ ถ้าตายคนก็จะถูกออกจาก challenge ทันที ไอเกมลองลงน้ำไปยัง
เดี๋ยวก็ตายหรอก
เดี๋ยวนะ
มึงตายนะไอเกมมึงต้องออกจาก challenge เลยนะตายอ่ะ มึงจะตายวันที่สองโคตรกากเลยอะมาแล้วเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนบุกแน่
อ่าเรียบร้อยเหี้ย
ใครออกจากบ้านไปเอมี่อ่ะ
มาน่ะ
ดูดิเอเลี่ยนจะมาตัวโอ้ มันมาไอ้เชี่ยตัวโคตรสูงเลย
แต่เดินช้านะ
เออ เอ
เออแสบตาจังเลยแสบตาจังเลย
แล้วก็วิ่งหนี เฮ้ย ไม่วิ่งหายเลย
แล้วไอ้คิมอ่ะ
เดี๋ยวนะคิมไปไหนอะ
ตายแล้วมั้งน่ะ แต่ไม่ขึ้นเนี่ยว่าตาย อาหารหมดแล้ว เฮ้ยพายุฝุ่น ไฟกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นผมก็เจอคนปริศนา ผู้ให้ quest เอ้ยมีผู้ให้ quest มา รับ quest ก่อน โอ้โห ได้เพชรเต็มเลยข้างบนอ่ะดูดิ ถ้าเราทำเสร็จอ่ะ
เอ้ยมีกระต่ายด้วยเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมดมีมดด้วย
อะไรมด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย
มดแดง เอ้ย
มดแดงในอวกาศอ๋อมันคาบ
น่าจะเป็นอาหารมันมั้ง
คาบใบไม้
อันนี้รังมันอ่ะทุบไม่ได้อ่ะ
อะไรรังมดแดงเหรอ
โอ้ยจริงว่ะรังมันจริง
บนอวกาศมีรังมดแดงด้วย
และที่บ้านเราก็จะมีกล่องให้เปิด นี่นี่นี่อีกหนึ่งนาทีกล่องวิเศษจะมาเดี๋ยวสามวิ
มันได้ใครได้มันหรือเปล่ากอง
น่าจะกล่องวิเศษเลยนะเว้ย เปิดปืน
วิได้ดาบ
เอาได้ดาบ
เฮ้ยเท่ อะเข้ากับเกล
Bird of the God ดาบแห่งเทพอ่ะ
และก็มีบางอย่างเกิดขึ้น เฮ้ย อะไร
อะไรกำลังร่วงลงมา
แผ่นดินไหว
เฮ้ย
อุกกาบาตเด็กอุกกาบาตเนี่ย
ไม่ไม่ไม่อะไรอะอุกกาบาตสั่นแรงมาก
อุกกาบาต
เออไอคิมมันจีเอฟเคอ่ะอ๋อมาดูดิเจอแล้วปีศาจกูเจอเอเลี่ยนแล้วเนี่ยติดไม้
เพราะว่าเอเลี่ยนเลงคิมอยู่คิมก็เลยยืนอยู่ตรงนั้นต่อ
เออ โอ้พี่
เฮ้ยเอเลี่ยน
ฮะดีวิเดียนเหรอ
เอเลี่ยนเอเลี่ยนเลยเดี๋ยวเอาเอเลี่ยนไปให้ดู
เอเลี่ยนสีลุงไหมไม่ลุงไม่เอานะ
สีแดง
เด็กเฮ้ย
จากนั้นผมก็กลับมาสร้างตู้ทำอาหาร เอาเอมี่ปรุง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 ไงวะเนี่ย อ๋ออ๋อใส่หม้อสามอันเหมือนเดิมเหมือนบางเกมเกมหนึ่ง
อันนี้เหรอ อันนี้เต่าอ่ะนะเอาไข่ไหมเอาไข่ไหม
เอาจริงด้วยใส่ไม่ได้
ไข่เจียวใส่ไข่ได้ด้วย
ใส่ไงให้มันตรงช่องอ่ะมันเอาอะไรไว้อีกอันหนึ่งอ่ะมันขาดอีกช่องหนึ่งกูไม่รู้มันคืออะไรอ่ะมันใส่ซ้ำไม่ได้เนี่ยเนื้อปูอ่ะ โอ้โหอาหารสามชิ้นห้าเหมือนกันด้วย
และต่อมาก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ไม่จะตายอีกแล้วอ่ะทำไมกินเบอร์รี่อ่ะเรียบร้อยจบ
อ้าวเอมี่
เฮ้ยแต่ชุบถูกมากเลยอ่ะเก้า Robux เอง
เอมี่ตายทำให้ถูกตัดจาก challenge ไปเป็นคนแรก แต่ยังสามารถเข้าร่วมเล่นเกมได้เหมือนเดิม และหลังจากที่ชุบเอมี่เสร็จกระเป๋าก็หายไป
เดี๋ยวนะ กระเป๋าหาย
คือไงวะมันเกิดตัว auto เหรอ
ไม่กูกูกดชุบแต่ว่ามันแลกเปลี่ยนด้วยกระเป๋าอะกระเป๋าหายไปเลย
อืม แล้วพี่จะ drop กระเป๋าให้ยังไงอ่ะ
โอ้โหอะไรเนาะกระเป๋าก็หายอีกเนาะ
ผ่านไปไม่นานเราก็ตัดสินใจไปช่วยนักบินอวกาศกัน
เอาช่วยเอเลี่ยนกันเถอะไปไปร้อย
เอเลี่ยนไปไหนอ่ะ
เอเลี่ยนไม่สนใจเราแล้วลืมเปล่าลืมแล้วต้องมาไล่เรา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
เฮียเอ้ยยุงยักษ์
ยุงเดินไอ้เหี้ยยุงเดินไอ้สัตว์ยุงเดิน
เฮ้ยน่ากลัวตัวโคตรใหญ่เลย
อันนี้ยุงเดินไอ้เหี้ยไม่ไม่ใช่ยุงบิน
เราไปช่วยนักบินอวกาศไม่ทัน เพราะตอนกลางคืนมีคนมาบุกบ้าน
มาแล้ว
อุ้ย เฮ้ยนี่มันมด
หมดแปลงร่างก่อนนะ
มดถือหอกเรียบร้อย เครื่องประดับเอเลี่ยน
กำลังจะหิวตายเอาไงกูไม่ต้องไม่ต้องใส่เหอะไม่ต้องไม่ต้องทำครัวเลยแดกดิบๆเลย
จะเอาอะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ
เอาแม่งใส่
อะไรก็ได้เว้ยที่ไม่ใช่ซ้ำกันอะ
อาหารเหลือหนึ่งส่วนสี่แล้ว
กินดิกินดิ
จากนั้นผมก็เดินไปเจอยานอวกาศ
กูเจอยานอวกาศแล้วกูสู้ไงเนี่ยกูถึกด้วยคือแม่งมันมีปืนอะแล้วกูมีอะไร มีหอก
จะเดินตามถูกไหมเนี่ย
มาตรงเด็กคนที่หนึ่งอะ
อย่าลืมดูออกซิเจนด้วยนะ
และเกมก็เจอเหตุการณ์บางอย่าง
เออเอาข่าวไหนก่อนข่าวร้ายหรือข่าวดี
เกือบดีอะ
เกือบดีคือช่วยมันได้แต่กูแต่กูเปิดฆ่ามันแล้ว
ฆ่าใคร
ฆ่านักบินอวกาศ
ฮะ
เอาเผลอฟันดาบมันแล้วเดียวตายเลยแล้วมันก็หายไปเลย
เดี๋ยวฆ่าได้ด้วยเหรอมั่วเปล่าตัวหลอก
นั่นแหละ
อะไรอ่ะคนที่เท่าไหร่สองเหรอ
นั่นแหละเออเนี่ยทางเนี่ยที่คุณเดินมา
และเอมี่ก็ตายอีกรอบ
อุ้ยตาย
เอมี่เอมี่ตายอีกแล้วเอมี่เบิ้ลเหรอเอมี่ออกจากทะเลเบิ้ลเหรอ
พวกเราต้องพากันไปช่วยเอมิ แต่ระหว่างทางก็เจอนักบินอวกาศ
ตรงนักบินคนแรกเหลือเอเลี่ยนสองตัว
แกสู้ได้ไงอ่ะมันมีปืนเนี่ย
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงเกิดใหม่แล้วเอาไม่ใช่คนใหม่
มันโหดปะ
ไม่นะไอตัวไอตัวของไม่ตีแรงตัวตัวปืนยิงแรง
เอาดิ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  อันนี้อ่ะเด็กเหรอ
เดี๋ยวมึงช่วยมันก่อน
เย้ thank you บอกอ่ะอ๋อคนที่สองอันเนี้ย
และผมก็ไปช่วยคนที่หนึ่งโดยทันที ผมไม่สามารถไปช่วยนักบินอวกาศคนที่สามได้เพราะเกมได้ฆ่าตายไปแล้วและคนที่สี่ก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ถ้าหากไม่มีคนที่สาม
ตายจริงว่ะ
ไหนๆพวกผมก็ไม่สามารถผ่านมันไปได้แล้วขอไปบุกยานอวกาศเพื่อปิดคลิปแล้วกัน
ไป อุ้ยแรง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  มีมีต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 ี
โอ้ quest complete
และ challenge นี้พวกผมก็ผ่านกันไปได้ยกเว้นเอมิอะนะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ challenge นี้ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามก่อนอื่นขอฝากซีรีส์ Minecraft กับ อาร์ วี ด้วยนะรับรองสนุกแน่นอนไว้พบกันใหม่ในเกมต่อไปกดติดตาม